สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาดูคานจิมนี่นะคะ ชุดนี้จะเป็นกว้าง 125 เซนติเมตรนะคะ จะมีเป็นนี่เลยคอยล์สปริงนะคะ กว้าง 125 เซนติเมตรอุปกรณ์ครบชุด มีกระปุก มีเกียร์คันชักคันส่งนะคะ แล้วก็จะมีแบบนี้ด้วยนะคะ เป็นรุ่นแหนบนะคะ ชอบแหนบหรือคอยล์สปริงก็สั่งได้เลยนะคะ รุ่นแหนบก็เอาไปวางได้เลยนะ ไม่ต้องไปเลาะ แล้วรถจะเปิดเพลงดังอะไรขนาดนั้นนะเออ โอเค มาต่อกันที่รีวิวคานนะคะ ก็นี่เลย คานรุ่นแหนบนะคะ ก็ไม่ต้องเลาะเลยเอาไปวางแหนบได้เลยกระปุกครบคันชักคันส่ง ยอยครบนะคะ ยอยต่อคันหน้าคันหลัง ยอยเกียร์ slow นะคะ เกียร์ slow ก็ขาเกียร์หัวเกียร์ครบนะคะ นี่ รุ่นคอยล์สปริงก็เช่นกันนะคะ ไปวางคอยล์สปริงก็เอาไปวางได้เลยนะคะ มีกระปุกคันชักคันส่ง มียอยครบเหมือนกันนะคะ ยอยครบ3นี่ แล้วก็หัวเกียร์ครบ อันนี้ก็จะให้ยอยมาด้วยนะคะ แต่ก็วางเซตนี้แล้วอ่ะ ชอบแหนบหรือคอยล์สปริงก็เลือกกันได้เลยนะจ๊ะ 18,900 บาทค่ะ